หนูน้อยวัย3 ขวบโทรแจ้ง 911 ช่วยชีวิตพ่อ
Hello?
Hello there. Is everything okay?
Daddy's on the floor.
Your daddy's on the floor. What's happened to Daddy?
He fell down.
He fell down. Okay. What's your name, sweetheart?
My name's Jack.
Okay, hello, Zach. How old are you?
I'm 3 years old.
You're 3, okay. Is Daddy breathing?
Daddy's not right, he's sleeping, but he's not snoring now.
เหตุการณ์นี้ทำให้รู้เลยว่านอกจากน้องจะกล้าหาญแล้ว พี่ตำรวจต่างประเทศเขาก็ยังเอาใจใส่มากๆ ไม่วางสายใส่น้องถามไถ่จนสามารถช่วยชีวิตคุณพ่อเอาไว้ได้ โดยเรื่องราวมีอยู่ว่าเจ้าหน้าที่ได้รับสายของหนูน้อยชื่อว่าแซคเธอแจ้งเหตุบอกพ่อหนูล้มไปที่พื้นแล้วค่ะทำเอาพี่เจ้าหน้าที่รีบถามต่อทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อ ท่านยังหายใจอยู่ไหม น้องก็ตอบว่าพ่อไม่กรนเลย พี่เจ้าหน้าที่จึงถามต่อว่าพ่อไม่สบายหรือเปล่า น้องก็บอกว่าพ่อไม่ชอบดอกไม้เพราะมันมีผึ้งอยู่แถวนั้น พ่อหนูแพ้ผึ้ง พี่เจ้าหน้าที่ก็ประติดประต่อเรื่องราวอย่างรวดเร็ว และใช้จิตวิทยาโน้มน้าวให้น้องใช้ EpiPen หรือยาแก้แพ้กับคุณพ่อของน้อง ซึ่งหนูน้อยก็ทำตามในทันที จนในที่สุดก็สามารถช่วยชีวิตคุณพ่อไว้ได้อย่างปลอดภัย ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะส่งทีมแพทย์เข้าไปช่วยเหลือต่อค่ะ
He doesn't like flowers.
Why doesn't your daddy like flowers?
Daddy said boo, boo.
Bees? Bees? Is your daddy allergic to bees? Has he been stung?
Daddy's allergic to bees.
Okay, okay.
He has honey fever.
Okay, do you know what to do when your dad has been stung by a bee?
Daddy told me.
He showed you.
With a needle.
Okay, good, good.
I'm sad.
It's okay, Zach. You've been a really brave boy so far. I need you to get Daddy that needle and it will make him feel better. Can you do that for me? Zach?
Daddy's awake, Daddy's awake.
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นกระแสในต่างประเทศโซเชียลพากันชื่นชมไหวพริบของน้อง และอวยยศการทำงานที่มืออาชีพของเจ้าหน้าที่ไม่กระโตกกระตากจนทำให้น้องตกใจ แต่กอบกู้สถานการณ์ได้ดีมาก ถ้าเจ้าหน้าที่วางสายตั้งแต่ต้น ป่านนี้น้องคงต้องเสียคุณพ่อไปจริง ๆ แล้ว บอกเลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เหล่าหนูน้อยโทรหา 911 เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่มีหลายเคสมาก อย่างหนูน้อยสวรรณะวัย5 ขวบ ก็เป็นอีกเคสที่ต้องขอปรบมือให้เจ้าหน้าที่เลย เมื่อพ่อของน้องมีอาการหัวใจวายกระทันหัน พยายามต่อสายหาเจ้าหน้าที่ แต่พอมีคนรับแล้ว พ่อกลับไม่เหลือเรี่ยวแรงมากพอที่จะพูด ลูกสาวตัวน้อยก็รีบตั้งสติ แล้วคุยกับเจ้าหน้าที่แทนทันที เพราะน้องอยู่ในบ้านกับพ่อตามลำพัง ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกให้น้องทำบางสิ่งเพื่อช่วยชีวิตคุณพ่อกระทั่งบทสนทนาสุดประทับใจนี้กลายเป็นกระแสไปทั่วอย่างรวดเร็ว และยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวสุดน่ารัก ระหว่างเจ้าหน้าที่ 911 กับหนุ่มน้อยวัย 4 ขวบที่ได้ต่อสายเข้ามาขอให้พี่เจ้าหน้าที่ช่วยแก้โจทย์คณิตศาสตร์ โดยน้องก็บอกว่าคุณแม่สอนว่าถ้าต้องการความช่วยเหลือให้โทรหาใครสักคน ซึ่งน้องก็เลือกโทรหา 911 คุณพี่เจ้าหน้าที่ก็ใจดีมาก ช่วยแก้โจทย์จนสำเร็จแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ก็ทำให้เห็นถึงความตั้งใจทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ไม่มองข้ามการขอความช่วยเหลือของเยาวชน ทำเอาชาวเน็ตหลายคนถึงกับคอมเมนต์บอกเลยว่า อยากให้เมืองไทยดูไว้เป็นตัวอย่างบ้างค่ะ
You have to help me with my math.
Okay.
5 take away 5.
5 take away 5.
Daddy, what are you doing? You're playing math, helping me with my math. What did I tell you about playing on the phone?
Listen to her mother.
I need help. The car says I didn't mean the police.
You.